Hi, babe.
Yes.
Hey, how you doing?
<laughs> Where are we going?
We're going to Boots.
We going to buy me something.
Yes.
What?
And to buy you a banana
<laughs>
from Sainsbury's.
So we go to Boots. Where else?
B&Q DIY store.
Okay. ตอนนี้นุ้ยก็อยู่ในร้าน Boots นะคะ วันนี้จะมาซื้อครีมทาหน้านะคะ Moisturizer เพราะว่าหมดมา1อาทิตย์แล้ว ไม่ได้มีเวลาออกมานะคะ หน้าแห้งมาก เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อสักหน่อย แต่ว่าจะซื้อ deodorant ไปให้ผู้ชาย 1 อัน เพราะของนางจะหมด มัน on offer พอดีนะคะ เลยจะซื้อเอา2อันเลย นี่ค่ะ ยี่ห้อที่นางใช้ประจำ เดี๋ยวจะไปซื้อมอยเจอไรเซอร์ของนุ้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองซื้อ CeraVe นะคะ เพราะว่ามันถูกดี ปกตินุ้ยใช้คลินิกเราสั่งเขาไปแล้วนะคะ เราเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเอาของมาให้ เพราะกั้นไว้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ เราต้องสั่ง นี่นะคะ อย่างเคาน์เตอร์เอสเต้เขาจะมีติดป้ายไว้นะคะ ว่าห้ามจับ เขาก็ไม่เอาของออกมาโชว์นะคะ ค่ะ อันนี้ได้มาแล้วนะคะ ก็เป็น Clinique Moisture Surge นะคะ 50 มิล แล้วก็เดี๋ยวลองครีม CeraVe ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ Deodorant 2 ขวดค่ะ อันนี้เราไม่เอาถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาคิดตังค่ะ เรางกค่ะ เราถือเองได้ อันนี้ก็จบแล้วค่ะ มาบูธ Thank you for shopping with us ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปร้านขายเครื่องมือกันต่อนะคะ รถจอดอยู่ตรงนั้น ผู้ชายไม่ลงมาเพราะว่ากลัวเสียตังค่าจอดรถค่ะ งกค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ร้าน DIY ชื่อร้าน B&Q วันนี้เขาก็ทำเป็นทางเข้านะคะ เป็นคิว ถ้ามีคนเยอะก็ต้องเข้าคิวตามช่อง วันนี้คนไม่เยอะก็เดินเข้าไม่ต้องต่อคิวค่ะ มันจะเป็นร้านที่ขายพวกแบบของช่างเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำ DIY ค่ะ แบบว่าทำอะไรด้วยตัวเอง ขายเฟอร์นิเจอร์ ขาย wallpaper ขายสีทาบ้าน ขายน็อต ขายสกรู ขายไขควง ขายท่อน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ นี่มาส่วนของเรามาดูกระจกค่ะวันนี้ จะวัดกระจกไปติดห้องน้ำที่บ้านใหม่ ส่วนแผนกนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกห้องน้ำนะคะ เป็นอ่างล้างมือโถส้วม อ่างอาบน้ำ แต่วันนี้เราจะมาดู <laughs> ตู้ใส่ของในห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตู้ใส่ของในห้องน้ำ เราจะมาดูนะคะว่าเรา อันนี้เป็นแผนกโคมไฟนะคะ ถึงเวลาจ่ายตังค์ So I know your pin. ก็ซื้อของจากร้าน DIY เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของก็อยู่หลังรถหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นุ้ยรออยู่ในรถ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ เพื่อที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อที่จะซื้อของกินนิดหน่อยนะคะ เขาขี้เกียจขับรถไป แต่ว่านุ้ยขี้เกียจเดินค่ะ นุ้ยก็เลยรออยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวเขาซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะข้ามกลับมานะคะ เราขี้เกียจเดินเราก็เลยนั่งรออยู่ในรถค่ะ สองคนค่ะ คนหนึ่งขี้เกียจขับรถ อีกคนหนึ่งขี้เกียจเดินค่ะ ค่ะ สรุปว่านุ้ยต้องขับรถไปรอเขาที่ลานจอดรถในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อของเยอะไปนิดนึง ขี้เกียจหิ้วกลับมานะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องนุ้ยต้องขับรถไปรอรับเขาที่จอดรถที่นู่นนะคะ บอกแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อตั้งแต่แรกนะคะ ว่าให้ขับรถไปอย่างเงี้ยละค่ะ Woman know best ค่ะ ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายค่ะ รู้ดีกว่าผู้ชายค่ะ ไม่ยอมฟังตั้งแต่แรก เนอะ
Didn't bother buying a bag.
Is that it? And you want me to pick you up?
Again?
<laughs> Is that it?
Oh, what was you expecting?
And you want me to pick you up? I thought you were gonna be...
Well, they picked me up. Just save time me walking back.
<laughs> I told you to drive here the first place.
I know, but it's quick if I walk, because I'm in the shop quicker.
See, I know best.
Well, you're a woman, aren't you? You know everything.
Yeah, <laughs> exactly.
Like an encyclopedia.
<laughs>
Play Natalie Imbruglia.
You are listening to the AM frequency 531 kilo.
You speak English?
What's going on? Are you
Don't swear.
Play Natalie Imbruglia.
Just go.
What
Play Billy Idol.
do you hear? What I hear was selected. Play.
Oh! It's German, isn't it, BMW?
ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานกันนะคะ นี่เราจะกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้คนนี้เขาจะทำข้าวให้เรากินนะคะ ข้าวกลางวันเป็นบรันช์นะคะ พ่อครัวของเราค่ะ นี่ค่ะบรันช์ของเรา เรียกว่าเป็น poached egg on toast นะคะ หน้าตาดี เราต้องใส่เกลือก่อนค่ะ เกลือ พริกไทย Under the never sky you gonna be around เราจะเจาะไข่แดง น่ากินไหม Perfect egg. กินกับนี่ค่ะ a cup of tea หรือเป็นชานะคะ English breakfast กำลังจะกินนะคะ แต่ผู้ชายบอกว่าลืมใส่แซลมอนให้ค่ะ ให้ extra ใส่แซลมอนเพิ่มโปรตีน
Oh, bad. Very bad.
Yeah, bad chef. I'm not paying for this meal.
Don't I know it?
<laughs> Right, enough. Thank you. ผู้ชายลืมใส่แซลมอนมาค่ะ เอาใส่แซลมอนมาให้ตามทีหลังค่ะ มาชิมกันค่ะ อร่อย อร่อย นี้ของผู้นะคะ ของผู้เขาจะมีซอสสีเหลืองๆแบบนี้เขาเรียกว่า Holland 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 Just what sauce Holland
Hollandaise sauce.
Hollandaise sauce นะคะ on top ข้างบน แต่ว่านุ้ยไม่ชอบนุ้ยว่ามัน อันนี้พูดดีอังกฤษนะเนี่ย เออนุ้ยว่าของนุ้ยไม่มีซอสเพราะว่านุ้ยว่ามันเค็มไปนุ้ยไม่ชอบนะคะนุ้ยไม่ชอบก็เลยไม่ใส่ แต่ตอนนี้เขาของนุ้ยจะกินเป็นกับชานะคะ แต่ของเจสจะกินเป็นกับกาแฟ กาแฟ โอ้โห โอ้โห ท่ามาก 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 แต่ดี
Look at this, look at this. Oh.
ไข่เยิ้ม อร่อยไหม Is it tasty?
Well, what do you think?
Yeah, you say yes anyway because you made it.
Mm.
See, I can't cook this poached egg. I don't have a skill. อร่อยไหม นะคะ เราก็ซื้อโคมไฟนะคะ Light Shade นะคะ มา2อันที่ให้ดูนะคะ จากที่ร้านอันนี้มาติดแล้วมันก็เป็นแบบนี้นะคะ มาติดในห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็ซื้อม่านมา แต่ว่าดูทางนี้มันจะย้อนแสงนะคะ ซื้อม่านมาติดในห้องรับแขกด้วยก็ยาวถึงพื้นเลย จะเห็นว่ายังมีกล่องอะไรที่ยังไม่ได้รื้อออกมาจัดก็ยังมีนะคะ ยังไม่เข้าที่เข้าทาง ม่านนี่มันจะดูแล้วมันจะย้อนแสงนิดหน่อย แต่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สีมันจะออกเทาแล้วก็มีจุดๆนะคะ ที่เราเลือกสีนี้แบบนี้เพราะว่าพรมเราเป็นสีเทานะคะ ปลาตอนนี้มันยังเป็นสีส้มอยู่เอามาจากบ้านเก่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะซื้อใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้แมทช์กับห้องนะคะ นี่ก็เป็นโคมสองอันที่ซื้อมา นี่ค่ะ แล้วก็เราซื้อตัวนี้มาด้วย มามัด เขาเรียกว่าอะไรมารวบผ้าม่านเอาไว้นะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ ถ่ายทางนี้แต่ว่าให้ใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะดูตลกแบบนี้แต่ว่าเวลาดูโดยรวมแล้วเนี่ยมันโอเค มันสวยนะคะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งเป็นแบบกิจจลักษณะนะคะ เราเอาแค่เข้ามาเพื่อให้อยู่ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีม่านเนี่ย มันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ตอนนี้เราก็เอาแค่ตกแต่งพออยู่ได้ก่อน เรายังไม่ได้แพลนว่าเราจะดีไซน์ห้องจริงๆจังๆเป็นแบบไหน เราจะดีไซน์ห้องจริงๆจังๆเนี่ยหลังจากที่เราได้เปลี่ยนโซฟาเซตใหม่นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นผ้าม่านอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่จะสั้นและเล็กกว่าใน ห้องรับแขกอันนี้เป็นผ้าม่านในห้องนอนของนุ้ยนะคะ แล้วก็จะไม่มีลายแบบข้างล่างนะคะ จะเป็นผ้าแบบนี้ธรรมดานะคะ แต่ว่าจะเป็น black out ก็คือจะบล็อกแสงนะคะ ตอนเช้าแสงจะไม่เข้าก็ไม่รบกวนการนอนหลับนะคะ จะเป็นแต่แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมา แบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ เขาเรียกว่าห้องน้ำครอบครัว Family Bathroom นะคะ มันก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะยังไม่มีกระจกนะคะ ก็ยังมีพวกเครื่องใช้ของพวกแชมพู พวกของใช้ในห้องน้ำนะคะ ยังไม่ได้แกะกล่องนะคะ ยังวางอยู่เลย เพราะมันยังไม่มี ชั้นที่จะใส่นะคะ แล้วก็มีส่วนของ อันนี้เป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะเป็นเหมือน ตู้อาบน้ำ เพราะว่าเขาจะแยกส่วน เปียกแห้งนะคะ ส่วนมากอันนี้ก็จะเป็นเด็กๆทั้งสองคนใช้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนของนุ้ยกับแฟนนะคะ เขาเรียกว่า ensuite นะคะ ถ้ามีห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ก็จะเล็กหน่อยนะคะ แต่ก็สะดวกไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะมีเครื่องสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ ก็ยังเห็นเหมือนเดิมค่ะว่าทุกอย่างก็ยังระเกะระกะยังไม่เข้าที่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังไม่มีกระจกตรงนี้ ซึ่งเราจะติดกระจกตรงนี้นะคะ ให้เต็มพื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดกระจกกันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำข้างล่างนะคะ กระจกอันนี้เราก็ ซื้อมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ติดไปเมื่อกี้นะคะ ติดเองนะคะ แต่เราต้องไปติดอีก2ห้องนะคะ คือห้องน้ำรวมข้างบนกับห้องน้ำ องสวีทในห้องนอนของนุ้ยนะคะ ต้องไปติดแบบนี้อีก2บาน นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ชั้นล่าง อันนี้เราก็ซื้อมาติดเองด้วยนะคะ แต่ติดไปเมื่อวันก่อนแล้ว อันนี้ ติดเอง ก็กระจกติดเองเนี่ยต้องไปติดอีก2ห้องค่ะ นี่อันนี้เราติดกระจกในห้องน้ำ ในห้องนอนของนุ้ยเสร็จแล้วนะคะ ในองสวีทติดกระจกเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ โอเคใช้ได้ ฝีมือใช้ได้ ส่วนอันนี้นะคะที่จะติดในห้องน้ำครอบครัวนะคะ อันนี้นะคะ ยังติดไม่ได้เพราะว่าเราซื้อ กะขนาดมาผิดนะคะ คือมันไม่มีที่พอดีนะคะ แต่ว่าเราเลือกเอาให้มันกะเอานะคะ ใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปเปลี่ยนให้เป็นเล็กลงนิดนึงแล้วจะมาติดนะคะ วันนี้ก็เลยติดได้แค่ห้อง สองห้องค่ะ